สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครอบครัวซันดาฟาร์มและพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ มาอัปเดตมาทักทายพี่น้องนะครับ วันนี้ก็ ป่วยเป็นโรคโควิดมา หลายวันแล้วนะครับเนี่ย <laughs> หลายวันแล้ว เป็นวันที่สี่มั้ง อ๋อ วันนี้วันที่ห้าแล้วครับ เป็นวันที่ห้าแล้ว อาการก็ เมื่อวานนี้ ค่อนข้างแย่ เมื่อวานนี้ค่อนข้างแย่ เมื่อวานนี้ลุก เดินไม่ได้ แรงไม่ไม่มีเลย แล้วก็ มันล้าปวดปวดเมื่อยร่างกายครับ แรงก็ไม่ แข้งขาอ่อน <laughs> เมื่อวานนี้มีแขกมานะน้องๆมาเที่ยวหา น้องพร น้องก้อง เอ่อสมคิดมาหากัน ก็นอนรับแขกนะเมื่อวานนี้ครับ นอนนอนอยู่ตรงเนี้ย นอนรับแขกแขกก็นั่งคุยกัน ผมก็นอนอ่าลุกนั่งก็เวียนหัว ลุกนั่งพักคุยได้พักหนึ่งก็เวียนหัว นอนต่อ อ่าเนื่องจากกินยาเยอะ วันนี้เป็นวันที่ผมหยุดยาครับ เป็นวันที่หยุดยาว่ายาใช้ติดต่อกันได้แค่ ห้าวันเอ่อ ห้าวันใช่ ผมวันนี้เมื่อวานนี้ผมใช้ยาเป็นวันที่สี่ นะฮะ วันนี้ก็เป็นวันที่ห้าแล้วที่ป่วยมาก็ วันนี้โอเคครับ วันนี้ร่างกายเช้าขึ้นมาก็ ทดสอบ นะฮะทดสอบ ลอง เดินนะครับ เดินออกมา ก็ยังมีอาการเซนิดๆแต่ก็ไม่ไม่ถึงขนาด วูบอะไรนะ ก็สบายขึ้นนะวันนี้ก็สบายขึ้น แล้วก็ตอนเช้าก็ ไปขับรถออกไปช่วยเจ้าชาญ พาควายไปกินหญ้าในทุ่งนะก็สามารถ ไปได้นะไปได้ก็ถือว่าโอเคครับ อาการโดยรวมตอนนี้ผมเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว ติดอยู่ที่นี่ครับ ไอ ไอไอก็ไอจนเนี้ยครับ เสียงเพี้ยนเลย นะเสียงอู้อี้ก็จะ คงจะไม่ได้ไลฟ์สดอีกสักวันสองวันนะครับ พี่น้องจะทำเป็นคลิปสั้นๆมามาพูดคุยกับพี่น้องทุกวันแล้วแล้วกันนะครับ เพราะว่ากันเผื่อไว้ว่าเผื่อพี่น้องอาจจะคิดถึง หรือพี่น้องอาจจะเป็นห่วงนะครับ จะได้รู้ว่าอาการอัปเดตอาการล่าสุดเป็นอย่างไรนะฮะ วันนี้จะมาขอพูดเรื่อง สำคัญสักเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับแมลงนะ ช่วงนี้ ฝนตกเยอะนะครับ ที่ซันดาฟาร์มนี่ ตกมาอาทิตย์กว่าแล้วนะครับ ตกทุกวันนะครับ วันละนิดละหน่อยอะไรก็ช่าง แต่ตกทุกวันนะมา ตั้งแต่ เกือบเกือบสิบวันแล้วนะเกือบเกือบสิบวันแล้วครับ อ่าสิ่งที่ตามมา สิ่งที่ตามมากับฝนคือแมลงนะครับ แมลง ตอนนี้พี่น้องจะสังเกตได้เลยครับว่าวัวควายนะครับ บางที่นะวัวควายบางที่ก็จะน้ำตาไหล นะฮะน้ำตาไหลออกมานะครับ อันนั้นเกิดจาก มันมีหลายสาเหตุเหมือนกันนะครับมันมีหลายสาเหตุเหมือนกันที่น้ำตาไหลอ่าแต่ช่วงนี้มันจะไหล ผิดปกติเพราะว่า มันจะมีผีเสื้อกลางคืน นะพี่น้องบางคนอาจจะยังไม่รู้จักผีเสื้อกลางคืนคืออะไร นะไม่มีไม่ไม่เคยรู้จักนะครับผีเสื้อกลางคืนก็คือเป็น ผีเสื้อตัวขนาด <coughs> ปีกมันจะสีขาวๆ ตัวมันก็สีขาวครับพี่น้องปีกก็สีขาวตัวก็สีขาวแล้วมันจะมาเกาะ เกาะดูดน้ำเลือดน้ำน้ำตาควายนะครับน้ำตาวัวน้ำตาควายแล้วมันก็จะเจาะเข้าไปในผนังตานะเจาะในผนังตาก็ทำให้ตาควายหรือตาวัวเราเนี่ย คันนะครับมันคันแล้วก็จะเสบ บางทีก็มันเจาะมันเจาะกินมากๆนี่ตาเป็นแผลเลยนะครับตาเป็นแผลเลยถ้าพื้นที่ไหนมีเยอะๆเนี่ยมันจะลุมกินจนเต็มเลยครับมันจะลุมกินจนเต็มเต็มตาเลยนะผมเองก็ ถ้าอย่างนี้นะครับตอนนี้ ถ้าฝนตกติดต่ออย่างเงี้ยยุงเริ่มเยอะแล้วครับยุงเริ่มเยอะผมก็จะวางแผนกับเจ้าชาญว่า เดี๋ยวเราจะเริ่มลงมุ้งกันแล้วเพราะตอนนี้เราฝึกควาย ฝึกควายของเรา ตัวเล็กตัวน้อยฝึกไม่ให้ให้กลัวนะครับให้กลัว ให้กลัวลวดกลัวอะไรตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะลงมุ้งเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวยุงกัดควายอีกครับแล้วก็ผีเสื้อกลางคืนแต่ของผมเองผีเสื้อกลางคืนตอนนี้นะครับยังไม่เจอ ยังไม่มี แต่ถ้าตอนที่ผมอยู่ที่ที่จังหวัดตากเยอะมากครับเยอะมากแต่ที่นี่นครนายกยังไม่ยังไม่ปรากฏว่ามีนะครับพี่น้องครับถ้ามีผีเสื้อกลางคืนเกาะตาพี่น้องเห็นน้ำตาไหลก็ไม่ต้องไปตกใจครับใช้ <coughs> อาจจะใช้ ความรู้โบราณนะครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านอาจจะใช้เกลือกับหอมเคี้ยวให้ละเอียดแล้วพ่นใส่ตาตอนเช้าก็ได้หรือจะใช้น้ำตาลปี๊บก็ได้น้ำตาลปี๊บป้ายตาเลยนะซึ่งก็ไม่ไม่ไม่เป็นไรนะครับไม่มีไม่มีอันตรายอะไรหรือบางคนบางท่านบอกใช้น้ำเกลือน้ำเกลือพ่นเข้าเข้าไปในตาเพื่อรักษาแผลในตาก็ได้ครับนะไม่ต้องตกใจนะเห็นควายวัวน้ำตาไหลช่วงนี้เป็น เป็นเรื่องของผีเสื้อกลางคืนเป็นเรื่องของแมลงถ้าเราต้องการจะ <coughs> กำจัดมันก็ กางมุ้งเสียนะครับกางมุ้งก็ แล้วก็ถ้า ถ้ามันเป็นตาปริ้นอันนั้นไม่ใช่แล้วนะครับ <coughs> ถ้าเป็นผีเสื้อกลางคืนตาจะไม่ปริ้นนะถ้าตาปริ้นนี่จะเกิดจากพยาธินะครับพยาธิขึ้นตาหรือตาอักเสบนะครับต้องต้องแก้ด้วยวิธีการถ่ายพยาธิชุดใหญ่ถ้าพยาธิขึ้นตาต้องแก้ด้วยวิธีการถ่ายพยาธิชุดใหญ่นะครับ เนี่ยครับเสียง เสียงไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่พอพูดมากๆไปก็ มันจะเริ่มแหบลงแหบลงแหบลง <laughs> ก็ให้ ตอนนี้จะไลฟ์สดไม่ได้นะพี่น้องนะต้องขอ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 อภัยด้วยนะผมจะ <coughs> ทำเป็นคลิปสั้นได้อย่างเดียว พอพูดไปสักพักสักพักก็เสียงแหบนะเสียงแหบเอาละครับก็ วันนี้ขอพูดเรื่องผีเสื้อกลางคืนเนาะแมลงที่มีมีผลต่อสัตว์เลี้ยงของเราแต่มันไม่มีอันตรายอะไรนะครับไม่มีอันตรายนะเพียงแต่มันมากัดกินแล้วทำให้เราเห็นน้ำตาไหลเป็นที่น่าเป็นที่ไม่น่า อะไรนะ มันมันดูไม่สวยงามอาจจะบางคนอาจจะกังวลนะครับอาจจะกังวล นะโอเคครับพี่น้องครับ